เทพชัดมารายงานตัวแล้วนะครับค่ำคืนนี้ครับค่ำคืนวันเสาร์ที่ 29 นะครับค่ำคืนนี้ยูโรรอบ16ทีมสุดท้ายลงเตะกัน 2 คู่นะครับสวิตเซอร์แลนด์อิตาลีเยอรมนีเดนมาร์กครับคู่ที่เทพชัดจะมาวิเคราะห์วันนี้ครับคู่ระหว่างทางด้านของเยอรมนีเจอกับเดนมาร์กครับคู่นี้เตะกันที่สนาม BVB สตาดิโอนของดอร์ทมุนด์นะครับในเวลา 2:00 นตามเวลาของบ้านเรานะครับซึ่ง 3 ครั้งหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันครับมีเดนมาร์กแพ้เยอรมัน1-2 แล้วก็เสมอกันมาด้วยสกอร์1-1 อีก 2 เกมนะครับ ด้านฟอร์ม 3 นัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านเยอรมันครับ3 นัดหลังครับมีชนะสกอตแลนด์5-1 ครับชนะฮังการี2-0 แล้วก็เกมสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มนะครับเสมอสวิตเซอร์แลนด์1-1 นะครับด้านเดนมาร์กครับ3 นัดหลังนะครับพวกเขามีเสมอสโลเวเนียนะครับ1-1 เสมออังกฤษ1-1 แล้วก็เสมอเซอร์เบีย0-0 ครับ3 นัดในรอบแบ่งกลุ่มพวกเขาไม่ชนะใครนะครับแล้วก็ไม่แพ้ใครเสมอตั้ง3 เกมนะครับ ซึ่งความพร้อมวันนี้ครับเจ้าภาพเยอรมันครับนัดล่าสุดรอบแบ่งกลุ่มครับทำได้เพียงแค่เสมอแต่ก็พวกเขาก็ทำได้ตามเป้าครับจบอันดับที่ 1 ของตารางเข้ามาสู่รอบนี้นะครับวันนี้ครับ ยูเลียนนันเกอร์มันนั้นอาจจะมีปัญหาปวดหัวเล็กน้อยครับเมื่อทางด้านของ2แนวรับอย่าง โยนาธานตาจากเลเวอร์คูเซ่นครับติดโทษแบนสะสมใบเหลืองครบโควต้าครับรวมไปถึงอันโตนิโอรูดิเกอร์ครับซึ่งมีอาการเจ็บต้นขาต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้งนะครับหากไม่พร้อมครับน่าจะเป็นทางด้านของ นิโก้ชาร์ลอตเทนแบกนะครับจากดอร์ทมุนด์แล้วก็วันเดมาอันตอนนะครับจากสตุตการ์ดอาจจะได้เล่นร่วมกันนะครับ ส่วนทางด้านของนิคลัส ฟุกกรูนะครับกองหน้าจากดอร์ทมุนด์ที่นัดที่แล้วลงมาและทำประตูได้ครับอาจจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ ส่วนรายอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของนอยเออร์นะครับแล้วก็อินกายกูดูกันจามาลมูเซล่าฟอเรนเวิร์ดครับน่าจะได้ลงกันพร้อมหน้านะครับด้านเดนมาร์กครับ พวกเขานั้นผ่านเข้ารอบมาด้วยการไม่ชนะใครครับเสมอทั้ง3เกมนะครับแต่ว่าปัญหาใหญ่วันนี้ครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานของทางด้าน มอลเทน ฮุสมันนะครับจากสปอร์ติ้งลิสบอนครับซึ่งเป็นกองกลางจอมขยันครับติดโทษแบนสะสมใบเหลืองครบโควต้านะครับส่วนรายอื่นก็ยังอยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของคริสเตียนอีริกเซนนะครับแล้วก็รามุสฮอยลุนครับน่าจะได้ลง ในเกมนี้กันครบถ้วนนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าครับ ก่อนพบกันทั้ง2ทีมนั้นวันนี้ครับมีปัญหาในการจัดทัพทั้งคู่นะครับแต่ว่าทางด้านของเยอรมันครับมีขุมกำลังที่ใหญ่กว่าแล้วก็ศักยภาพของเตะก็ดีกว่านะครับจึงไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรมากมายนะครับแล้วก็ยังเป็นเจ้าภาพวันนี้ด้วยครับแล้วก็ทำให้พวกเขานั้นได้เปรียบ พอสมควรครับสำหรับเกมในค่ำคืนนี้นะครับซึ่งมองว่าครับเยอรมันพวกเขารอบแรกก็ผลงานดีนะครับ นักเตะแต่ละคนนั้นถือว่าทำผลงานกันได้อย่างยอดเยี่ยมครับเล่นกันได้อย่างเข้าขานะครับต่างจากเดนมาร์กครับที่ ความคมนั้นน้อยไปหน่อยนะครับเพราะว่ารอบที่ผ่านมาครับจบได้แค่เสมอแล้วก็ยิงประตูได้น้อยนะครับเชื่อว่าวันนี้ครับเจอกับเจ้าภาพเยอรมันนั้นเป็นงานหนักของพวกเขาอย่างแน่นอนครับเชื่อว่าเยอรมันน่าจะเป็นฝ่ายบุกเข้าใส่แล้วก็เก็บชัยชนะได้ไม่ยากครับเชื่อว่าวันนี้ครับเยอรมันเจ้าภาพน่าเชียร์มากกว่าครับน่าจะจบใน90นาทีแล้วก็พวกเขาผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จนะครับวันนี้ครับ เทพชัดมองไปที่ทางด้านของเยอรมันนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับคู่ระหว่างทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์กับอิตาลีครับคู่นี้ครับสนุกแน่นอนครับสวิตเซอร์แลนด์รอบนี้พวกเขามาดีนะครับอิตาลีแม้ว่าจะมาชนะแชมป์เก่าแต่ว่าฟอร์มก็ไม่ได้ดีเดย์อะไรครับเชื่อว่าสู้กันสนุกสูสีอย่างแน่นอนครับอาจไม่จบใน9นาทีครับมองว่าทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์น่าเชียร์มากกว่าอิตาลีครับเชื่อว่าวันนี้ น่าจะเจ้ากันใน90นาทีครับจึงมองไปที่ทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์ครับสำหรับ2ทีมที่น่าเชียร์นะครับวันนี้มีเจ้าภาพเยอรมันกับสวิตเซอร์แลนด์ครับใครที่อยากเป็นครอบครัวเดียวกับเทพชัดนะครับให้คลิกมาที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับรับรองครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ